สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งก็คือการวางแผนภาษีมรดกค่ะ มีคำพูดที่ว่า2อย่างที่เลี่ยงไม่ได้คือความตายกับภาษีเนาะ แล้วภาษีมรดกนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเลย เริ่มใช้ในไทยเมื่อปี 59 ซึ่งก็ทำให้การส่งต่อทรัพย์สินให้คนข้างหลังเนี่ยมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะขึ้น วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ามันคืออะไร มีประเด็นไหนที่น่ากังวลบ้าง แล้วจะจัดการยังไงดี จากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ใช่ครับ คือการวางแผนที่ดีเนี่ย มันจะช่วยให้การส่งมอบความมั่งคั่งเป็นไปอย่างราบรื่น ตรงตามที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ไม่สร้างภาระหนักใจให้ทายาทที่หลังด้วยครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มจากภาพรวมก่อนเลยนะคะ ภาษีมรดกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วใครที่เข้าข่ายต้องเสียบ้างคะ
ครับ ตัวภาษีมรดกเนี่ยจะเก็บจากคนที่ได้รับมรดกนะครับ ไม่ใช่จากคนให้ แต่ว่าจะเสียก็ต่อเมื่อมรดกที่ได้รับจากเจ้ามรดกแต่ละคนนะครับ รวมกันแล้วมูลค่าสุทธิเนี่ยมันเกิน 100 ล้านบาท คือต้องหักหนี้สินออกก่อน แล้วถ้าเกิน 100 ล้านส่วนที่เกินมานั่นแหละครับ ถึงจะเอามาคิดภาษี
อ๋อ ค่ะ เฉพาะส่วนที่เกิน 100 ล้าน
ครับ อัตราปกติคือ 10%แต่ว่าถ้าผู้รับเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือว่าเป็นลูกหลานเราเอง อัตราจะลดลงเหลือ 5%ครับ
อ๋อ ลดลงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม ส่วนคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ได้รับยกเว้นเลย ไม่ต้องเสียภาษีมรดกส่วนนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทรัพย์สินประเภทไหนบ้างคะที่ต้องเอามารวมคำนวณใน 100 ล้านนี้
ตามกฎหมายปัจจุบันนะครับ คือพรบปี 58 เนี่ย หลักๆ เลยมี 5 ประเภทครับ 1 ก็คืออสังหาริมทรัพย์ พวกบ้านที่ดิน คอนโด 2 คือหลักทรัพย์ตามกฎหมาย อันนี้ก็พวกหุ้น หุ้นกู้ หน่วยลงทุนต่างๆ 3. เงินฝากหรือเงินอื่น ๆ ที่มีลักษณะคล้าย ๆ กัน 4. ยานพาหนะที่มีทะเบียนนะครับ เช่นรถยนต์ แล้วก็ 5 คือทรัพย์สินทางการเงินอื่น ๆ ที่อาจจะมีประกาศเพิ่มเติมออกมาที่หลังได้ครับ
อืม ก็น่าสนใจนะคะว่ามีบางอย่างที่ไม่เข้าข่ายอย่างพวกเงินสด ทองคำเครื่องประดับหรือของสะสม หรือแม้แต่สินไหมประกันชีวิต การเข้าใจตรงนี้ก็คงเป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนได้เหมือนกัน ทีนี้ปัญหาที่มักจะเจอกันบ่อยๆ คืออะไรคะสำหรับเรื่องนี้
ปัญหาหลักๆ ที่คนมักจะกังวลกันมากที่สุดก็คือภาระภาษีที่อาจจะสูงมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องจ่ายเป็นเงินสด ภายใน 150 วัน นับจากวันที่ได้รับมรดกส่วนที่เกิน 100 ล้านมานะครับ
150 วัน ก็ประมาณ 5 เดือนเองนะคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ สมมุติได้รับมรดกมา มูลค่ารวม 500 ล้านบาท ส่วนที่เกิน 100 ล้านก็คือ 400 ล้าน ถ้าเป็นลูกหลานเสีย 5%ก็คือ 20 ล้านบาท
โอ้โห 20 ล้าน
ครับ ต้องหาเงินสด 20 ล้านมาจ่ายภายใน 5 เดือนเนี่ยแหละครับ
แล้วถ้ามรดกที่ได้มาส่วนใหญ่เป็นบ้านเป็นที่ดิน หรือเป็นหุ้นที่ยังไม่อยากขายล่ะคะ อาจจะไม่มีเงินสดพอจ่ายก้อนใหญ่ขนาดนั้นในเวลาสั้นๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นั่นแหละครับ คือปัญหาเรื่องสภาพคล่องที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ อาจจะถึงขั้นต้องแบบรีบขายทรัพย์สินบางอย่างที่เพิ่งได้มา เพื่อเอาเงินไปจ่ายภาษี ซึ่งอาจจะไม่ได้ราคาที่ดีที่สุด
อืม จริงด้วยค่ะ
แม้ว่ากฎหมายจะเปิดให้ผ่อนชำระได้นะครับ นานสุด 5 ปี แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขเรื่องหลักประกันที่ค่อนข้างจำกัดอยู่บ้าง แล้วขั้นตอนต่างๆ ก็อาจจะใช้เวลาอาจจะไม่ทันสำหรับบางคนครับ
ค่ะ แล้วเราพอจะมีวิธีวางแผนรับมือปัญหานี้ยังไงได้บ้างคะ
ก็มีหลายวิธีครับ อย่างที่นิยมกันก็เช่น การทยอยโอนทรัพย์สินให้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือที่เราเรียกว่าการให้ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ภาษีการรับให้ที่ต้องดูต่างหากนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะแล้วก็ใช้กันเยอะก็คือ การใช้ประกันชีวิตเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยครับ
ประกันชีวิตเหรอคะ เอ๊ะ มันจะมาช่วยเรื่องภาษีมรดกได้ยังไงคะ
จุดสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือเงินสินไหมทดแทนที่ผู้รับผลประโยชน์ได้รับจากกรมธรรม์ประกันชีวิต เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เงินก้อนนี้กฎหมายไม่ถือว่าเป็นมรดกครับ
อ๋อ
และเพราะไม่ใช่มรดก มันก็เลยไม่ต้องนำไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีมรดกด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ คือเงินก้อนนี้มันเหมือนเป็นเงินที่เกิดขึ้นหลังการเสียชีวิต เลยไม่นับเป็นทรัพย์สินณวันที่เสียชีวิตถูกไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ข้อดีอื่นๆ ก็คือ เงินสินไหมนี้จะส่งตรงถึงผู้รับผลประโยชน์ที่เราตั้งชื่อไว้ในกรมธรรม์เลย
ไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลหรือผู้จัดการมรดกสำหรับเงินส่วนนี้
ใช่ครับ ไม่ต้องรอศาลตั้งผู้จัดการมรดก แล้วก็ที่สำคัญคือ เจ้าหนี้ของผู้ตาย ถ้ามีก็ไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องเงินก้อนนี้ด้วย
โห ดีจังเลยค่ะ
ครับ และผู้เอาประกันก็ระบุได้เลยว่าจะให้ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งก็เท่ากับว่ามันช่วยสร้างสภาพคล่องให้ทายาทได้ทันทีเลย สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายภาษีมรดกสำหรับทรัพย์สินอื่น ๆ หรือจะเอาไปใช้จ่ายเรื่องจำเป็นอื่น ๆ โดยไม่ต้องไปยุ่งกับมรดกชิ้นหลัก ๆ ที่อาจจะยังไม่อยากขาย
ขอลองกลับไปที่ตัวอย่างเดิมได้ไหมคะ ที่ต้องเสียภาษี 20 ล้าน ถ้าใช้ประกันชีวิตจะช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเจ้ามรดกมีการวางแผนไว้ทำประกันชีวิตโดยมีทุนประกันสัก 20 ล้านบาท พอท่านเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์ที่ระบุไว้ ซึ่งอาจจะเป็นทายาทคนเดียวกันกับที่รับมรดกอื่น ๆ ก็ได้ ก็จะได้รับเงินสินไหม 20 ล้านบาทนี้ เงินก้อนนี้ก็เอาไปจ่ายภาษีมรดกได้เลย ทายาทก็รับมรดก 500 ล้านบาทนั้นไปได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องหาเงินสดมาจ่ายภาษีก้อนใหญ่ในเวลาอันสั้น
แล้วค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปล่ะคะ คุ้มไหมคะ
โดยทั่วไปค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปรวมๆแล้ว ก็มักจะน้อยกว่าเงินสินไหมที่ได้รับนะครับ แล้วเบี้ยประกันชีวิตบางส่วนก็ยังเอาไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีได้อีกด้วย
เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องภาระภาษี ทั้งเรื่องสภาพคล่อง แต่เหมือนจะมีข้อควรระวังนิดหน่อยสำหรับประกันบางประเภท อย่างUnit Link ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับสำหรับ Unit Link เนี่ยเราต้องแยกส่วนกันนิดหนึ่ง ส่วนที่เป็นความคุ้มครองชีวิต หรือเงินสินไหมเมื่อเสียชีวิตเนี่ย อันนี้ยังเหมือนเดิม คือไม่เสียภาษีมรดก แต่ส่วนที่เป็นมูลค่าการลงทุนในหน่วยลงทุนณวันที่ผู้เอาประกันเสียชีวิต อันนั้นถือเป็นทรัพย์สินของผู้ตายนะครับ ต้องนำไปรวมคำนวณเป็นมรดกตามปกติ เหมือนทรัพย์สินอื่น
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ ต้องแยกส่วนคุ้มครองกับส่วนลงทุน
ๆ ครับผม
การวางแผนมรดกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ก็จำเป็นจริง ๆ นะคะ การทำความเข้าใจเรื่องภาษี เรื่องเครื่องมือต่างๆ อย่างประกันชีวิตที่เราคุยกันวันนี้ ก็จะช่วยให้การส่งต่อความมั่งคั่งมันราบรื่นขึ้น ไม่ทิ้งปัญหาให้คนข้างหลัง เหมือนที่เขาว่า มรดกไม่ใช่แค่สิ่งที่ทิ้งไว้ข้างหลัง แต่คือสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมสำหรับอนาคตนะคะ
ถูกต้องครับ และนอกเหนือจากเรื่องตัวเลขภาษีหรือทรัพย์สินแล้วเนี่ย การวางแผนที่ดีตั้งแต่เนิ่นๆ มันยังสะท้อนถึงความรัก ความห่วงใยด้วยนะครับ มันช่วยลดโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในครอบครัวได้ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่า เจตนารมณ์จริง ๆ ของเรา ทั้งตัวเงินและสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้ มันจะถูกส่งต่อไปยังรุ่นถัดไปได้อย่างสมบูรณ์ คำถามที่น่าคิดต่อสำหรับทุกคนก็คือว่า เราได้เริ่มเตรียมการพูดคุยสื่อสารเรื่องสำคัญแบบนี้กับคนในครอบครัวเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันแล้วหรือยังครับ